ในโลกมนุษย์นี้ ทุกบ้านทุกเรือนจะมี ประตูหน้าต่างกำแพง เป็นเครื่อง เกาะกั้นป้องกันภัย หรือในเมืองใหญ่ๆอย่างในสมัยก่อนก็จะมีกำแพงเมือง โถมขึ้นไปสร้างขึ้นไปเพื่อเป็นประการป้องกันเหตุป้องกันภัย ในชีวิตและทรัพย์สิน เพื่อมี อริราชศัตรูเข้ามาปล้นสะดมหรือปล้นจี้ชิง ในเมือง ทุกคนเนี่ย เมื่อออกจากบ้านไป ประเทศสงบสุขแล้วก็ มี บวรพุทธศาสนาดำรงอยู่ใน คนชาวไทยของเรา ไปไหนก็ปกติสุข ของเราเนี่ยเราชาวพุทธเราก็จะมีเกาะแก้วกำแพงใจ ก็คือมีความเชื่อความศรัทธา ในการดำรงตนของบรรพบุรุษปู่ย่าตายายของเราสืบต่อกันมา เพราะว่าอะไร เพราะว่าความเชื่อของบรรพบุรุษของเราเนี่ย ท่านเชื่อในพระไตรเป็นที่ตั้งทำบุญสุนทาน นะเมื่อ ว่างเว้นจากการ ทำมาหาเลี้ยงชีพทำการเกษตรเป็นหลักแต่ตอนนี้เป็นเรื่องอุตสาหกรรมหนักอุตสาหกรรมใหญ่ทันสมัยขึ้น การดำรงชีพนั้นบรรพบุรุษของเราก็จะมีความเชื่อใน กฎของกรรม นะ เชื่อว่า ทุกคนเกิดมามีกรรม นะ ทำให้ไปเกิดเป็นชาวสวรรค์ทำให้เกิดในอบายภูมิก็ได้ เนี่ย ในสิ่งที่ บรรพบุรุษเชื่อ และสองเชื่อใน กรรมของสัตว์ นะ สัตว์โลกทั้งหลายทำให้ผิวพรรณวรรณะต่ำทรามหรือผิวพรรณะสวยงามร่ำรวยก็มาจากสัตว์โลกทั้งหลาย จากการที่ได้ทำทานทำบุญรักษาศีลเจริญภาวนา สาม บรรพบุรุษ เชื่อว่าการทำกรรมใดไว้ไม่สามารถที่จะมาถ่ายทอดถึง บุตรหลานได้ ไม่สามารถที่จะ ลงไปถึง ลูกหลานได้ ของใครของคนนั้นใครทำใครได้ ไม่มีการโอนถ่ายลงไป และบรรพบุรุษก็เชื่อความศรัทธาตั้งมั่น ข้อสุดท้ายก็คือเชื่อในการตรัสรู้ของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราซึ่งสร้างบารมีมา20อสงไขยกับแสนมากับ สร้างบารมีมามากจน ใจของท่าน ขยายผ่องพรรณฉับพลันรังสีด้วยพระบารมีของพระองค์ เป็นที่พึ่งของสัตว์โลก ซึ่งมีพระความบริสุทธิ์ที่คุณพระความกรุณาธิคุณพระเมตตาธิคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ตรัสว่าการที่จะมีเกาะแก้วป้องกันภัยได้ก็ต้องทำตัวให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตน นะก็คือให้นำ จิตมาไว้ในกาย นำใจมาไว้ในตน ให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันให้อยู่ได้ตลอด ไม่ให้กระเพื่อมไม่ให้ขึ้นไม่ให้ลง ท่านตรัสอย่างนั้น ตอนนี้เราก็มาดูว่าความเชื่อถ้าเราเชื่ออย่างนั้นเอาจิตมาไว้ในกายได้ตลอด นะ นำใจมาไว้ในตน เราก็จะพบพระรัตนตรัยภายในของเรามีความสว่างไสวใช่ไหมล่ะเมื่อใจหยุดนิ่ง เป็นเอตัตคตา นะผ่านกายาคติ นะ ลงมามีปิติสุข ลงมามีความชุ่มชื่นแห่งใจมีกายเบาใจเบานั่นแหละความปลื้ม เรามีโอกาสได้ทำสมาธิภาวนากันอย่างง่ายๆในชีวิตตลอด24ชั่วโมงของเราที่ได้ ใช้กันมาเอาไป เที่ยวเล่นสัก8ชั่วโมง เอาไปทำงานสัก8ชั่วโมงเอาไปพักผ่อนนอนหลับสัก8ชั่วโมงทุกคนนะไม่ว่าเด็กทารกหรือวัย รุ่นวัยทำงานวัยกลางคนวัยแก่วัยชราวัยงอมทุกคนได้เวลาแต่ถ้าเรามีความเชื่อในพระไตร ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสเอาไว้และตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณด้วยเครือข่ายในญาณพระองค์ว่ามนุษย์เราชาวโลกถ้าค้นหาความสุขภายในในตัวเราได้ในกายวานาคืบเนี่ยก็จะมีความสุข นะจะปลอดภัยจากทุกขติ นะก็มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นต้นแต่ถ้าเราทำความดี ทำบุญปลื้มทุกครั้งปลื้มให้ปิตินึกถึงบุญและบุญเก่าจะไหลลงมารวมเราให้ใจเราสว่าง เราก็จะไปสุคติภูมิอันมีชาวสวรรค์เป็นต้นจนถึงที่สุดคือพระนิพพานนั่นเองก็ขอให้ทุกคนมีความศรัทธาเป็นเกาะเป็นกำแพงแก้วแล้วเราจะรอดพ้นปลอดภัยจากภัยในวัฏสงสารกันทุกคนเลย